ผึ่งละมึงจากข้างบนเนาะจ้ะมึงข้างล่างกันไหมจ้ะสีงามงามผึ่งข้ามนะจะมากินน้ำกัน สวัสดีจ้าเมื่อวานพ่อเห็ดเนาะจ้ะแต่ว่ามันมืดแล้วก็มื้อนี้เลยกลับมาสิพามาเลาะเก็บจ้ะมาเมืองมาเมืองจ้ะ นี่ดอกแรกจ้ะ นี่จ้ะเห็ดผึ่งหวานเด้จ้ะนี่ แต่ว่าดอกนี่ยังน้อยอยู่จ้ะนี่ ดอกน้อยอยู่สิปล่อยไว้สักกันเนาะจ้ะเดี๋ยวว่าให้ใหญ่ค่อยมาเก็บนี่แต่เสียดายอยู่จ้ะ นี่ดอกน้อยๆนี่จ้ะ ดอกยังน้อยอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิกลับมาเก็บดอกนี่ก็น้อยๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกดอกเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง เมื่อวานเก็บไปแล้วจ้ะเมื่อวานเก็บไปสองดอกดอกที่ใหญ่เนาะจ้ะเห็ดกับเพรากิน ดอกแรกไม่เห็ดหนาแหล่สักกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว สิพาเลาะเมืองสิมีบ่เพราะว่า ตื่นเต้นเมื่อวานมัน มาย่างเล่นจ้ะเมื่อวานย่างเล่น ก็ได้พ่อได้เห็ดกินกับกับข้าวเนาะจ้ะ ดอกแรกเนาะจ้ะเนาะมา ที่จริงพ่อข้างทางเราพอดีย่างกับสามีสามีฝ่าวไปเลยก็เลยปล่อยให้สามีไปเดี๋ยวสิเลาะหามึงเห็ดป่ะนี่ อีกดอกจ้ะ ใจหนึ่งสองใจอยู่จ้ะนี่ว่าสิเก็บดีบ่ เห็ดผึ่งหวานจ้ะ เห็ดนี่เกิดเป็นวงกลมคือจังแฟรี่ลิงอะจ้ะ แต่ว่าซีเมน นี่เกิดเป็นวงกลม เห็ด เห็ดดินสีเหลืองจ้ะ นี่จะผึ่งหน่อย แก่ได้พอดีเลยจ้ะ อีกดอกจ้ะอีกดอกจ้ะ ดอกนี้จะงามจ้ะนี่ดอกนี้น้อยๆอ่อนๆอยู่จ้ะ ฝนตกมาได้สองมือ ฝนตกมาได้สองมือแล้วจ้ะ แล้วก็คืนหนึ่ง สองมือก็คืนหนึ่งจ้ะเห็ดมาป่ะนี่ เห็นน้ำหมากเห็นโผล่มาแตะไกลเลยจ้ะนะ อันนี้ถึกสลักถึกอันโตถาก อันนี้ถึกโตถากกินไปแล้วจ้ะ ดอกนี้สุดยอดจ้ะนี่นี่นี่ ดอกใหญ่เลยจ้ะ เห็ดผึ่งจ้ะเห็ดผึ่ง เป็นผึ่งยังยังนอกป่ะนี่ อันนี้ดอกใหญ่ดีค่ะจ้ะเห็ดผึ่งละมึงจากข้างบนเนาะจ้ะมึงข้างล่างกันไหม อ๋อผึ่งผึ่งข้ามจ้ะสีงามงามจ้ะนี่ นี่งามดีค่ะจ้ะ ผึ่งข้ามเนาะ มีไข่มุก นี่จ้ะไข่มุก อุ้ยคือคือมื้อนี้จ้ะงามงามจ้ะเห็ดดิน นี่ ดอกนี้เห็นแตะไกลเลยจ้ะ เผิ่งน้อยแล้วจ้ะนี่ นี่ เห็ดเผิ่งน้อย เห็นมาแตะไกลเลยจ้ะ สีออกดำๆเบิ่งยากนะจ๊ะนะ เกือบสิแก่แล้วจ้ะนี่ เผิ่งน้อยจ้ะ เผิ่งน้อยหลายอยู่ เบิ่งจ้ะเขาพากันเตะถิ่มแต่เสียดายเนาะนี่ เฮ็ดนี่แซ่บเด้จ้ะนี่ จ้ะเผิ่งน้อยหลายๆนี่อีกดอก นี่อีกดอกนี่อีกดอก ดอกนี้ใหญ่แน่จ้ะ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิเก็บมานี่ นี่ อันนี้เผิ่งขาลายขาลายเผิ่งน้อย เผิ่งขาลายแค่แน่ดอกดอกใหญ่แน่จักหน่อยจ้ะ เผิ่งน้อยก็น้อยอีหลี นี่เผิ่งน้อยดอกน้อยหน่อย ยาเนาะจ้ะ อยู่อังกฤษหลายหลายบ่อึดบ่อยากจะเฮ็ดนี่ เกินเปิกพอริพอนะจ๊ะ โอ้เผิ่งน้อยหลายมื้อนี้จ้ะหลายหลาย นี่ อีกสองดอก เอาตัวดอก เอาตัวดอกที่บ่ทันได้บานนะจ๊ะรสชาติก็พอใส่ได้อยู่จ้ะนี่ดอกหนึ่ง ดอกอีกดอกหนึ่ง อันอีกดอกหนึ่งจ้ะ เก็บมานี่ เอาดอกนี้ก่อนนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สามนะจ๊ะ อู้หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่หลายอยู่ แต่เสียดายอันเผิ่งหวานดอกบ่ใหญ่หรือว่าสิเก็บเอาซ้ำบ่ เห็ดเห็ดไข่มุกอีกดอกจ้ะ นี่ เห็ดไข่มุกอีกดอกจ้ะ อย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ น่าแลเนาะจ้ะเผิ่งน้อยสีเดียวกันกับใบตองเลยจ้ะ สีคือจะจักใบตองหลุดย่างผ่านหลายรอบลางเที่ยก็เพิ่งเห็น นี่ เห็ดถ่านเนาะจ้ะเห็ดนี่ยังบ่เคยกล้ากิน เพิ่นว่ากินได้อยู่เนาะจ้ะแต่ว่า บ่เคยกล้ากินก็เลยบ่เคยกินก็เลยทันได้กล้ากินเนาะจ้ะเนาะ เห็ดข้ามดอกน้อยๆงามจ้ะดอกนี้สิเก็บแล้วจ้ะเพราะว่า ข้าวที่แล้วเพิ่น เพิ่นเอาเห็ดวางไว้เนาะจ้ะ อันเก็บเห็ดแล้ววางไว้แล้วคิดว่าเดี๋ยวสิกลับมาเอา หาบ่พ้อจ้ะย่างวนไปวนมาหลายรอบนี่จ้ะเห็ด เห็ดเผิ่งข้ามเนาะจ้ะดอกนี้ตาหักสิเก็บ เขินเผิงข้ามพอตัดปุ๊บเป็นสีน้ำเงินเนาะจ้ะเนาะ เผิ่งน้อยหลายๆแต่ช่วงนี้เดี๋ยวสิเก็บเลยบัดนี้สามีโทรมาตาม นี่นะจ๊ะ เผิ่งน้อยเผิ่งข้ามข้ามงามงามจ้ะนี่ สามดอกจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะเผิ่งข้าม นี่จ้ะ ดอก เผิ่งข้ามนะจ๊ะ นี่จ้ะเผิ่งข้าม งามงามเนาะจ้ะนะได้สามดอกเผิ่งน้อยช่วงนี้หลายหลายจ้ะเห็ดดินเห็ดกอเห็ดหน้าแหล่หลายหลายจ้ะตอนนี้ นี่จ้ะ หลายดีคัก เผิ่งหวานดอกนี้สิเอาแล้วจ้ะ ย่านบ่ได้เก็บ คนมาย่างหลายอยู่ แบล็คเบอร์รี่เกิดข้างทางจ้ะดกดกแต่ว่าซิมึงแล้ว พอแซ่บก็เลยสิปล่อยแล้วจ้ะ ไปค่ะ เกิดเองข้างทางเห็ดอัน เห็ดดินเห็ดกอเริ่มมีหลายแล้วจ้ะ บ่ฮู้หลายปานใดครั้งแรกเนาะจ้ะหมายถึงว่าต้นฤดูเนาะจ้ะที่จริงเห็ดหนาสิเกิดแต่โดนแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าปีนี้แห้งหลายมันก็เลยเพิ่งโผล่มาจ้ะ นี่เห็ดเผิ่งหวานจ้ะ ว่าสิบ่เก็บดอกแต่ว่าเห็น มีฮอยคนเก็บอยู่แล้วก็ดอกเฒ่าแล้วถิ่มไปก็มีเนาะจ้ะก็เลย ก็เลยต้องเก็บเสียดายนำ ย่าน ย่านเขาย่างถิ่มเขาพากันเหยียบถิ่มเนาะจ้ะเขาพากันเตะถิ่มดอกเห็นมีดอกเฒ่าเขาพากันเตะถิ่มจ้ะ พอดีเฮาย้ายมาอยู่แถวบ้านใหม่เนาะจ้ะป่าใกล้ๆบ้านห่างย่างไปห้านาทีเนาะจ้ะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าหม้องใดเกิดแหน่บ่เกิดแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะหม้องใดที่เป็นแหล่งมันบ่จั่งซี้เนาะจ้ะ เผิ่งคามพอล้างปุ๊บดำปี๋เลยจ้ะนี่ นี่ดำเลย ต่างกันกับเผิ่งหวานเปลี่ยนบ่เปลี่ยนสีเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะได้มาส่ำนี้ ก็หลายเติบอยู่เนาะจ้ะนี่ก็ถือว่าหลายอยู่ ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะเนาะ
They're using a double. Why are they using a double? Probably find the queen is still alive somewhere. This one that the double gets bumped off.
จ้ะ ซิมแล้วแซ่บแซ่บจ้ะมาจ้ะมากินนำกัน มาจ้ะบานี้กินแกงเห็ดนำกันแซ่บๆจ้ะ